สวัสดีตอนเช้าเช้าครับ เช้าวันนี้อากาศท้องฟ้ายังมืดอยู่ มีคนมาวิ่งออกกำลังกาย มาฟังเสียงนกร้องดีกว่า นกกระเหว่าร้อง เสียงไก่ขัน เสียงนกกางเขน ยามเช้าเช้า สดชื่นครับ อากาศเริ่มเย็นเย็น ไอเย็นของฤดูหนาว เสียงไก่ขัน ตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นครับ โบราณว่าตื่นแต่เช้าย่อมได้เปรียบ ได้ยินเสียงไก่ขัน นกร้อง มาเดินเล่นดีกว่า เสียงนกกระเหว่าร้อง เดินเล่นฟังเพลินๆครับ เสียงไก่ขัน เดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้าเช้าสดชื่นครับ มีกาแฟจิบไปในตัว เสียงนกกระเหว่า คนเดินเล่นออกกำลังกาย สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศยามเช้าเช้าอันสดชื่นมาฝากทุกท่านกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ